ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลา 2567 ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา 14:30 น.ถ่ายทอดจากเวทีมวยช่อง 7 นะครับซึ่งผมเองก็จะเดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกในเวทีมวยช่อง 7 ด้วยนะครับ ถ้ามีคู่ 5 คู่ 6 วันนี้ผมคิดว่ามวยวันนี้อาจจะมีการถ่ายทอดถึงคู่ที่ 6 นะผมก็เลย <coughs> มาฟันธงหลังชั่ง ในคลิปนี้ทั้ง 6 คู่นะครับจะฟันธงหลังชั่งไว้ทั้ง 6 คู่นะครับเผื่อว่ามีคู่ที่ 6 เพราะผมอ่านว่าวันนี้มวยจะมีการน็อกกันนะครับนะก็ทำข้อมูลมาให้เป็นอย่างดีแพ้ชนะแบบไหนอย่างไรมวยหน้าฝนก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าช่อง 7 นี่มีมวยเปลี่ยนถอนแทนด้วยนะครับนะก็เลยมาฟันธงหลังชั่งไว้ให้นะครับท่านใดที่ต้องการอยากจะฟังผมพากย์มวยหูช่อง 7 นะครับเป็นมวยหูราคา 100 บาทนะครับฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวนะครับเป็นมวยหูก็สามารถโทรไปสมัครได้เลยครับที่ 0827511988 นะครับ 0827511988 นะครับ100 บาทการันตีว่าท่านได้ฟังคู่ 5 คู่ 6 ถ้าช่อง 7 มีการถ่ายทอดอย่างแน่นอนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่ 1 ครับเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวยชั่งกันแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กศรีพลังพัฒนาขปันวันเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก104 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงก็มาสบายๆนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ลดไป 1.2 ลดเหนื่อยลดหนานะครับ <coughs> ทางด้านฝ่ายแดงเพชรนพเดชนี่ก็อายุ 16 ปี 170 เซนจากบุรีรัมย์นะกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 40-50 ไฟต์ปล่อยๆก็ 50 กิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสัก 102-103 ปอนด์วันนี้มาน้ำหนัก 104 ชกรางวัลก็ถือว่าสบายๆนะครับปี 67 นี่ก็ ชกไป 4 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 1 ครั้งแพ้ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้ 17 ครั้งน็อกคู่ชก 2 ครั้งในยกที่ 2 4 และก็ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมบอกเลยว่าทั้งคู่น่าจะสู้ทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับนะเคยชกที่ช่อง 7 มาแล้ว 1 ครั้งนะก็วันนั้นก็แพ้คะแนนไปครับนะก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยนี่ <coughs> ทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็จะแข็งแกร่งแรงนะมีลูกขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกกว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับ ส่วนทางด้านของเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินก็อายุ 18 ปี 170 เซนเท่ากันเลยนะจากศรีสะเกษกระดูกมวยนี่ดีกว่าประมาณ 60 ไฟนะปล่อยๆก็ 51 กิโลกรัมก็จะชกเวทใหญ่กว่านะครับเวทชกประจำก็ประมาณสัก 104 นะเมื่อเช้านี้ก็ลดไป 1.2 ปอนด์ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับปี 67 ในชกไป 4 ครั้งก็ชนะเพียงครั้งเดียวเช่นกันแล้วก็แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มในพอๆกันเลยครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 17 ครั้งเท่ากันนะก็ทางด้านของฝ่ายแดงในชนะนกคู่ชก 4 ครั้งเป็นการชนะในยกที่ 1 กับยกที่ 4 แล้วก็มีการแพ้นกถึง 4 ครั้งเช่นกันนะครับนะก็เพราะฉะนั้นก็เป็นนั้นว่า ในเรื่องของธาตุมวยหัวจิตใจนี่ทางด้านของฝ่ายมันจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงนะครับนะเพราะการแพ้น็อก4ครั้งของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นการแพ้น็อกยกที่1 2 3 4เลยยกที่5ยังไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับชกเวทีช่อง7มา3ครั้งนะก็ชนะ2และก็แพ้1นะครับ <coughs> สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นไปนี่ทางตอนนี้ทางด้านของทั้งคู่เนี่ยน่าจะรูปร่างเนี่ยจะสูงยาวเท่ากันแต่ว่าส่วนหนาเนี่ยน้ำเงินจะดีกว่านะครับนะทางมวยก็ ธาตุมวยของทนายเพชรนพเดชซึ่งเป็นลูกชายนักมวยดังดาวเด่นช่อง7อยู่แล้วดาวดังช่อง7นะก็ดูว่าหัวจิตจะดีกว่าสู้ยัน5ยกนะครับพลิกไปพลิกมาแต่ผมดูว่าปลายทางด้านของฝ่ายแดงขวางหน้ายัดไส้ดีกว่านะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเพชร นพเดชทวีศักดิ์เล็ก4พลังนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยพัฒนากับฝ่ายน้ำเงินฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวนะครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก113ปอนด์ครับรูปร่างก็คงจะเป็นทางด้านของฉลามเงินที่จะได้ลอยกว่าเล็กน้อยทางด้านของยอดนาทีอายุ16ปี168เซนจากจังหวัดสุโขทัยกระดูกมวยชกมาประมาณสัก 5-60 ไฟปล่อยๆก็54กิโลกรัมเวทชกประจำก็112 113ปอนด์เพราะว่าเป็นรองแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวล่าสุดนะครับ ปี67ชกมาได้7ครั้งก็ชนะ4เป็นการน็อก1ครั้งในยกที่4แล้วก็แพ้3แพ้น็อก1ครั้งในยกที่4ก็ได้รองแชมป์นะครับแพ้น็อกทางด้านของเป็กนะครับ ชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็8ครั้งน็อก1ครั้งแล้วก็แพ้น็อก1ครั้งครับชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี่ก็8ครั้งเลยนะชกเมืองกรุงมา8ครั้งชกที่ช่อง7ทั้งหมดเลยนะครับครั้งนี้ครั้งที่9ก็ชกที่ช่อง7อีกนะครับชนะที่ช่อง7มานี่ก็5ครั้งน็อก1ครั้งยกที่4แล้วก็แพ้3ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่4นะครับ ทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยซ้ายมวยขวานะครับรูปร่างก็สูงยาวเท่ากันนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับลูกกับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นไหนชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะช่วงหลังก็ถือว่ายิ่งชกยิ่งเก่งขึ้นนะแม้ว่าจะแพ้นอกไข่กระด้างของทางแป๊กแต่ว่าถ้าเทียบกับฉลามเงินก็ยังไม่สามารถที่จะสู้กับแป๊กได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวนะครับนะก็อายุ18ปี170เซนก็ดูว่าจะสูงกว่าสัก 2-3 เซนจากสงขลากระดูกมวยดีกว่าประมาณสัก70กว่าไฟปล่อยๆก็50กิโลกรัมนะครับปีชอบประจำก็112 103ปอนด์นัดนี้ก็ซ้อมเองอยู่ที่ใต้นะครับนะซ้อมเองอยู่ที่สงขลาไม่ได้ซ้อมที่กรุงเทพนะครับปี67นี่ชกไป6ครั้งก็ชนะ2ครั้งแพ้4ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่2ด้วยครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้15ครั้งแพ้น็อกคู่ชก1ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมก็เลยอ่านว่าวันนี้ไม่น่าจะน็อกทางด้านของยอดนาทีได้นะครับนะถ้าเกิดว่าไม่น็อกสู้กันอย่าง5ยกนี้ผมดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านยอดนาทีจะดีกว่านะครับนะเคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดก็7ครั้งนะครับนะก็ชนะคะแนน3ครั้งแล้วก็แพ้4ครั้งเคยแพ้น็อกที่ช่อง7ด้วยนะครับวันนี้ก็ดูว่าถ้าจะโดนน็อกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอย่างใดนะครับเพราะว่าหัวจิตใจนี้ผมดูว่าเป็นรองทางด้านของยอดนาทีนะครับทางด้านของฉลามเงินก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี้จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับผู้กำกับเก็บตามรุดทำดีมีทั้งนอกเป็นไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะแต่ว่าลูกขวางลูก ลูกวงในลูกปล้ำฟัดรัตีนี่ผมดูว่าทางด้านของฝ่ายแดงดีกว่านะครับ เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของยอดนาทีครับที่ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเพราะว่าทางด้านฉลามเงินชกวงนอกเก่งกว่านะครับนะคอยดักซ้ายเตะซ้ายทางด้านยอดนาทีก็อาจจะบังซ้ายไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าประกบในเมื่อไหร่นี่ผมดูว่ายอดนาทีใช้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆเพราะว่าฉลามเงินไม่มีลูกหนักไม่เคยน็อกใครมาก่อนสู้กันยัน5ยกยอดนาทีดีกว่าแน่นอนหรือว่าอย่างน้อยๆมีราคาให้ซื้อขายออกตัวบางทุนนะครับฟันธงหลังชั่งชอบไปที่ทางด้านของยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยนะครับคู่ที่3ครับซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง ดาบดำ ทางด้านฝ่ายแดงนี่ดาบดำปต อันนี้ผมยึดตามไอ้นี่เลยนะยึดตามตารางเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ดาบดำปตทองทองทวีพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยเอาชื่อเป็นหลักนะเพราะว่ารูปนักมวยเนี่ยมันจะสลับมุมกันนะครับนะ แต่ว่ากระดานแผ่นกระดานดำเนี่ยจะขึ้นที่ทางด้านของเด็กดอย ทางด้านของเด็กดอยบูมุมน้ำเงินนะครับอันนี้ก็ยึดตามกระดานดำนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงดาบดำปตทองทองทวีนี่ปัจจุบันอายุ 24 ปี 165 เซนจาก101นะกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 7-80 ไฟต์ปล่อยๆก็ 60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 126 นะครับวันนี้ชก 130 นะปี 67 นี่ชกไป 4 ครั้งก็ชนะ 1 ครั้งน็อกในยกที่ 4 แล้วก็แพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 40 ครั้งเคยน็อกคู่ชก 3 ครั้งเป็นการน็อกในยกที่ 3 มากที่สุดนะครับนะแล้วก็แพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 6 ครั้งเป็นการแพ้น็อกภายใน 3 ยกมากที่สุดนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวเท่าๆกันเลยนะทรงมวยก็ไม่มีตาครับเดินหน้าท้าชนเขาในวุฒิสู้ดุดันยัน 5 ยกรับวุฒิของชกท่าด่วนชวนแรกช่วงหลังไปชกมวยวันมาบ่อยนะสภาพร่างกายผมดูว่าน่าจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะเคยชกที่ช่อง 7 มาแล้ว 6 ครั้งนะครับนะก็ชนะ 3 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 แล้วก็แพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 1 ด้วยนะครับนะก็ต้องดูในเรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับว่าทางด้านของดาบดำจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักหรือไม่นะครับนะเพราะว่าถ้ามีปัญหาน้ำหนักดาบดำนี่จะแพ้ตลอดนะครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่ ลดยากครับเป็นมวยที่ลดน้ำหนักยากนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยนี่อายุก็ประมาณสัก 27 ปีแล้วนะครับนะก็165 เซนจากเมียนมานะก็กระดูกมวยก็ประมาณ 5-60 ไฟซ้อมเทียนมวยไทยครับชกอยู่สม่ำเสมอกว่าปล่อยๆก็ 60 กิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็ประมาณ 123 124 ปี 67 นี่ชกไป 5 ครั้งนะก็ชนะน็อก 4 ครั้งเลยแล้วก็แพ้คะแนนเพียงครั้งเดียวนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ 25 ครั้งน็อกคู่ชก 10 ครั้งและก็แพ้น็อกเพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าทางด้านของเด็กดอยเป็นมวยที่แพ้น็อกยากนะครับแล้วก็ยังไม่เคยมาชกที่ช่อง 7 นะครับสำหรับทางด้านของเด็กดอยก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยประเภทไม่มีตาเดินหน้าเตะขาเจาะยางตัวฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้ผมอ่านว่าซ้ายต่ำทำงานนะครับ สำหรับทางด้านของดาบดำนั้นก็เป็นมวยที่ขึ้นชื่อว่าแพ้มวยซ้ายโดยเฉพาะนะครับนะเพราะว่าเจอกับการนักชกมวยซ้ายไม่ว่าจะ คู่ชกจะอยู่ระดับไหนนะครับนะทางด้านของดาบดำนี่ส่วนมากก็จะแพ้ประมาณ 80% นะครับนะวันนี้มาเจอกับเด็กดอย คู่นี้นะ ก็ ทางมวยนี่ขึ้นไปนี่รูปร่างนี่ทางด้านของปานเทพนั้นสูงกว่านะครับนะก็ประมาณสัก5 เซนนะแล้วก็ทางมวยนี่ปานเทพจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาน่าจะมีราคาออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบไปที่ด้านของปานเทพ VK เขาใหญ่นะครับ คู่ที่5ครับคู่ที่5เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง พยัคฆ์ราเชนสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนพบกับด้านฝ่ายน้ำเงินสุดยอดแอสสันป่าตองนะครับนะสำหรับทางด้านของพยัคฆ์ราเชนนี่ก็ ชกที่ช่อง7ประจำนะครับนะปี67ในชกไป4ครั้งก็ชนะ3แพ้1แล้วก็ช่วงนี้ก็ชนะมา3นัดติดต่อกันนะครับนะชกเวทีมากรุงมาทำมาได้6ครั้งแล้วก็ชนะนกคู่ชก3ครั้งนะแล้วก็ไม่เคยแพ้นกใครมาก่อนวันนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าเตะขาประเภทเดินหน้าท้าชนบู๊สู้ดันยัน5ยกนะครับ เป็นมวยเข่าครับสำหรับทางด้านของ พยัคฆ์ราเชนนะครับผมก็เห็นหลังคู่เอกประจำแหละก็เคยดูอยู่ในช่อง7นะก็คือประเภทเดินขี้ขวางยัดไส้ดันแทงแรงลึกเลยวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าชกที่ช่อง7มา3ครั้งนี่ก็ชนะนกวันนั้นในแทงนกที่ช่อง7ด้วยสวยงามมากนะครับนะ3ครั้งชนะ2แล้วก็แพ้1วันนี้ผมดูว่าน่าจะชนะทางด้านของสุดยอดแอสสันป่าตองไปนะครับคู่ที่5ฟันธงหลังชั่งชอบไปที่ของพยัคฆ์ราเชนสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับคู่ที่6ครับเป็นการพบกันระหว่างธนาฝ่ายแดงพยัคฆ์ล้านนาสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเสกสิทธิ์เพชรเกียรติเพชรนะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก 43.5 กิโลกรัมนะครับนะสำหรับทางด้านของพยัคฆ์ล้านนานี่อายุ 16 ปีเป็นนักมวยจากจังหวัดเชียงรายนะครับนะรูปร่างก็สูงยาวขาวจั๊วะเลยนะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็สูงยาวทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับส่วนทางด้านของเสกสิทธิ์เพชรเกียรติเพชรนี่ก็ เขาเรียกว่ากระดูกมวยบุมวยการผ่านมวยดีกว่าเคยชกคู่ที่1ของศึกเกียรติเพชรที่ช่อง3มาแล้วเวทีมวย3อ้อมน้อยมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ทางด้านของเสกสิทธิ์นั้นกระดูกมวยบุมวยแล้วก็ฝีมือมวยดีกว่านะครับนะฟันธงหลังชั่งชอบไปที่ด้านของเสกสิทธิ์เพชรเกียรติเพชรนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง6คู่นะครับนะสำหรับรายการของมวยไทยช่อง7นะครับนะผิดถูกแบบไหนยังไงก็มาลุ้นกันนะครับนะท่านใดที่ต้องการฟังผมภาคมวยช่อง7นะครับนะก็มีคู่5คู่6นี่จะภาคให้แน่นอนก็ราคาเพียง100 เดียวเป็นมวยหูนะครับนะก็โทรไปสมัครได้เลยครับ 0827511988 นะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ